โอเคแล้วครับก็อยู่กับผมเลยคือคือวันนี้เราจะมารีวิวอะไร เราจะมารีวิว เอเลี่ยนตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม กดตัว R ขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ กดย้อนกลับไปปุ๊บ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  อ่าไอตัวนี้ผมรู้จักนะ แปลงร่างไปเลย กดตัวที ปุ่ม Feedback ฉันคือ Feedback เฮ้ยโมเดลใช้ได้แต่คางยืดไปไหนหืมไม่เป็นไรเนี่ยทำไมคางยืดขนาดนี้ มันคางยืดขนาดนี้ทำไมผมจำไม่ได้ว่าคางมันยืด ใช่เหรอ เออโอเคโมเดลก็เท่ดีก็ถือว่าเท่อยู่ถ้ามองไกลๆนะ เรามากด skill ดูเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเมืองใน เบ็นเท็น Universe นะเอ้ย เบ็นเท็น Universe เบนเทนโตแหละโอเคกด Z ปุ๊บโหช็อตสายฟ้านะฮะ ก็ช็อตแค่นี้แหละกด X เป็นระเบิดตูมสายฟ้า area อ่าโคตรเท่ มันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะกดตัว C เป็นนี่เป็นการแบบว่าวาร์ปแบบสายฟ้า กดตัว Z อ่ากด Z ต่อเลย กดไม่ได้มี cooldown ด้วย พี่ก็โคตรเฟี้ยวเกิน แล้วเราขึ้นบันไดไปดิ นี่นะฮะ เราก็ใช้ตัว C เคลื่อนที่ได้นะปุ๊บปุ๊บอันนี้คือมันวาร์ปแล้วใช่ไหมอ่ามันปล่อยสายฟ้านี่ไหมตัวเองไม่วาร์ปไปละ ทำไมกูยังไม่วาร์ป ไอ้บ้าเอ้ย กดตัว Z ดิช็อตช็อตไปเลยช็อตไปเลย ปีนต้นไม้ด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยว feedback อะโอ้โหพี่ก็เท่เท่จัด มีห้อยๆนะโมเดลก็แบบ ตรงห้อยๆมันก็นะ ในการ์ตูนน่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยตอนนี้เป็นอะไรนาฬิกาสีฟ้าแล้วเหรอ เอ้ยนี่ไงนาฬิกาสีฟ้านะครับบ่งบอกถึง ท่านผู้ชมจะสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไปเปลี่ยนนาฬิกาเป็นนาฬิกาเอ่อเป็นเป็นตอนโตได้นะ ใช่ใช่เดี๋ยวผมรีวิว เอเลี่ยนครบแล้วเนี่ยผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำเป็นนาฬิกาเบ็นเทนตอนโตนะฮะ ก็ไว้เจอกัน ตอนนี้ feedback ก็เท่ดีถือว่าโมเดลใช้ได้เฟี้ยว เฟี้ยวเลย ไม่เล่นเสียงแล้วนะครับเพราะว่าเสียงไม่พอกับเอเลี่ยนเอเลี่ยนเยอะจัดทำเสียงไม่ไหวโอเคเจอกันมั่ว